Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love.
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะแฟนๆ Theory of Love ทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบทุกวันพุธทุกช่องทางของ Salmon Podcast ค่ะ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดี
เรื่องโอ้อันนี้ก็เห็นคนพูดหลังๆเนี่ยเยอะเหมือนกันเป็นคำที่แบบจริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครพูดนะ
อือฮึ เออ เพิ่งมีเลยนะ
ไม่แน่ใจว่าใครอีกในเพื่อนนะชื่อ gaslight ค่ะ
อือฮึ
ถ้าบอกว่าพูดว่า gaslight หรือ gaslighting อ่ะบางคนก็อาจจะไม่ได้คุ้นกับมันขนาดนั้นแต่
อืม อือฮึ
ถ้าออมพูดถึงคำพวกนี้ พูดเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ ใช้อารมณ์เกินไปหรือเปล่าเนี่ย อ่อนไหวจังเลย ทำไมขี้แงจังเลย
อืม
หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง
อืม
จะเป็นอะไรนักหนา
อืม
เนี่ยคนอื่นเขาไม่เห็นจะเป็นเลย
อืม อืม
คิดมากไปหรือเปล่า
อะฮะ
พอจะคุ้นๆไหมคะเจอบ้างไหม
เจอสิ
จริงจังไปปะเนี่ย
เออ
ความจริงมันคือมันก็อาจจะเกิดจากการปะทะกันบางอย่าง
อะฮะ
เขาทำให้เราไม่พอใจสักเรื่องนึง
อะฮะ
เราไม่พอใจขึ้นมาโดนย้อนว่าจริงจังเกินไป
อา
โยนมาให้กู
อะฮะ
มันคือการโบย
อืม
เพื่อให้ตัวเองไม่ผิด
อะฮะ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าครั้งสองครั้งเป็นไปได้ไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าเขาใช้วิธีนี้เรื่อยๆ
อืม อืม
ทะเลาะกันทีไรแฟนโยนอันนี้กลับมาทุกทีเลย
อืม
บางคนไม่ได้เจอในแฟนนะเจอในเพื่อนก็มีเจอในครอบครัวก็มี
อืม ที่ทำงาน
ที่ทำงานก็มี
<chuckles>
นะที่ทำงานรุนแรงกว่าด้วยอันนี้เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะคะว่า
โอเค <chuckles>
แบบ อาจจะต้องโน้ตไว้ในใจนิดนึงว่าเขากำลัง gaslight เราอยู่
อะฮะ
ที่มาของคำนี้ค่ะมันมาจากละครเวทีชื่อ Gaslight เลย
อื
Gaslight แบบไฟตะเกียงอะค่ะ
ม อา ๆ ๆ ต้องคิดถึงสมัยก่อนเลยใช่ไหม?
ที่ใช้ตะเกียงไฟใช่ตะเกียง
อา
โดยนักเขียนชาวอังกฤษชื่อแพทริกแฮมิลตันนะคะ
อือฮึ
คำนี้ไอ้บทละครนี้มันถูกนำมาใช้แสดงในปี 1938 ค่ะ
อืม
เนื้อเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับหญิงสาวคนนึงจำไม่ได้ว่าชื่อพอลล่าหรืออะไรสักอย่าง
อืม
เขารับมรดกมาจากคุณน้าที่ถูกฆาตกรรม
อือฮึ
เขาก็ได้เข้าไปในคฤหาสน์ที่ได้รับมาเป็นมรดกอะเนาะ
อืม อืม
ไปพร้อมๆกับสามี
คล้าย ๆ บ้านทรายทอง
คล้ายๆบ้านทรายทองบ้านทรายทองมีคนอื่นไง
<chuckles> อ๋อ
อันนี้คือเข้าไปก็ไม่มีใครที่เป็นคนรวยๆแล้วมีแต่เขานะที่เป็นคนรับมรดกแล้วก็มีคนใช้
อะฮะ อา อืม
กับบ้านที่ใหญ่มากทีนี้เข้าไปพร้อมสามี
อืม
สามีก็ใช้คำพูดบิดเบือนความจริงอะแล้วก็ครอบงำภรรยา
อืม อืม
คือปั่นหัวให้ตัวเองให้เธอรู้สึกว่าเธอบ้าปะวะ หรือเธอสติไม่ดีหรือเปล่าวะ
อืม ๆๆอืม
พร้อมกับคอยบอกบรรดาแม่บ้านพี่เลี้ยงคนสวนว่า
อืม
แฟนเขาสติไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
เหมือนเสียใจมากจนพรั่นเฟือนหรืออะไรแบบนี้นะ
อืม
ในขณะเดียวกันผู้ชายก็ค่อยๆขโมยทรัพย์สินของตระกูลไปทีละชิ้นทีละชิ้น
อืม
แล้วก็ฉากสำคัญของละครเรื่องนี้มันคือมีกลางดึกคืนนึง
อือฮึ
ผู้หญิงได้ยินเสียงเคาะที่ผนัง
อือฮึ
อย่างเงี้ยอ่ะแล้วผู้หญิงก็ได้ยินอะไรปะผู้ชายบอกไม่มีอะไรนี่
อื
ผู้ชายเป็นคนเคาะว่ะ
ม <chuckles>
แล้วก็
อะฮะ
ผู้ชายก็ไปดิมตะเกียง
อาๆอะฮะ
ให้ติดๆดับๆภรรยาก็แบบเฮ้ยเห็นไหมว่าตะเกียงมันติดๆดับๆผู้ชายบอกเปล่านี่
อา อา
ก็ปกตินี่
อาๆ
มันเลยเป็นที่มาของคำว่า gaslight ค่ะ
อา
ทำให้รู้สึกว่าก็ปกตินี่เธอเป็นอะไรอ่ะ
อะฮะ
อันนี้คือสุดขั้วของสิ่งนี้มันคือโกหกบิดเบือนด้วยท่าทีที่มั่นใจมากๆแล้วทำซ้ำๆ
อืม อือฮึ อืม
จนอีกฝ่ายสงสัยความจริงในฝั่งของตัวเองว่ากูบ้าเปล่าวะ
อือฮึ อืม
พอ end up ที่ผู้หญิงคนนี้ก็คือ almost วิกลจริตเลยนะคืองงอะแบบว่า
อ๋อ
ฉันเป็นอะไรอะที่ฉันเห็นอยู่มันจริงหรือเปล่าเนี่ย ไปเรื่อยๆค่ะแต่ถ้าเป็นแบบที่พบได้ง่ายก็คือ
เออๆๆ
อันนี้มีบทความใน BBC เขาไปสัมภาษณ์ผู้ชายที่เป็น abuse
อือฮึ
ว่านี่คือมุกหนึ่งที่เขาใช้เป็น gaslight เป็น strategy หนึ่งที่เขาใช้
อืม
อย่างเช่นเขาไปคุยกับผู้หญิงคนอื่น
อืม
ไปคอมเมนต์ผู้หญิงคนอื่น
อืม
ในแบบในช่องทางโซเชียลต่างๆ
อือฮึกดรูปหัวใจอะไรงี้
พอผู้หญิง อะไรอย่างนี้ไปคอมเมนต์จีจ๋าเลย
อ้าวเหรอ
พอผู้หญิงไปทักว่าแบบอะไรอ่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะหมกมุ่นไปปะเนี่ยมันแค่โซเชียลป่ะ
อา อา
แล้วนี่ทำไมต้องมาค้นโทรศัพท์ด้วยทำไมต้องไปนั่งนี่เฝ้าเราทั้งวันเลยเหรอ
อะฮะ
อ้าวกลายเป็นผู้หญิงงี่เง่าไปอีก
อา
เนี่ยเป็นลูกไม้ที่เจอบ่อย
อา
คือโยนให้เลยหรือพูดเลยว่าไม่ได้คุยกับคนอื่นบ้าเปล่า
อะฮะ
เรามาจากไหน
อา
แต่พูดซ้ำๆด้วยท่าทีมั่นใจมากๆให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม หรือฉันเข้าใจผิดเอง อา
หรือว่านะคะ จับได้คาหนังคาเขาว่าคุยกับคนอื่นอยู่
อือฮึ
เปล่าทำไมต้องมาแอบดูด้วยเนี่ย หรือทะเลาะอะไรกันซึ่งการทะเลาะเนี่ยมันไม่มีคนใดคนหนึ่งที่ผิดหรอกค่ะมันก็เกิดจากการที่เขาทำอะไรเราเราทำอะไรเขานั่นแหละ
อืม
แต่จะไม่ยอมเคลียร์จะไม่ยอมขอโทษแล้วก็จะแบบพูดเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้
อืม อืม
ใช้อารมณ์กันแบบว่าเนี่ย
อืม ขี้แง
เคลียร์จริงจังอ้าวก็กูจริงจังไม่ได้หรอ
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เรื่อยๆนะซึ่งถามว่ามันส่งผลเสียยังไงแน่นอนแหละรำคาญ <laughs> ฟังแล้วอะไรอ่ะแต่ว่า
<chuckles>
ในที่ทำงานมันจะแรงกว่านั้นเว้ย
อา
ที่ทำงานกลายเป็นว่าที่ทำงานหรือในการเป็นลูกอ่ะน่ากลัวกว่าอีกลองคิดภาพแม่ที่หยิบของชิ้นนึงไปแล้วเราบอกว่าแม่แม่เอาไปไม่ใช่หรอแม่ตอบแม่เปล่า
อา อา
แล้วเราเป็นเด็กอ่ะ
อะฮะ
เราน้อยกว่าเขาอยู่แล้วอ่ะ
อะฮะ
แล้วก็จะแบบอ้าวแล้วแม่ไม่ได้หยิบแล้วใครเอาไปวะ
อา
จำผิดเหรอวะ
อา
แล้วเราก็จะมีความคิดใช่ไหมว่าแม่ไม่โกหกหรอก
เออๆใช่
อ้าวเขาบอกว่าเนี่ย parent ที่แบบ gaslight น่ากลัวมาก
อืมเพราะทำให้ลูกเหมือนแบบเกิดความสงสัยในตัวเอง
งงไปเลยแล้วงงตั้งแต่เล็กๆอ่ะโตมาก็จะกลายเป็นเอ้า
อือๆๆ
esteem อยู่ที่ไหนเนาะ
อา อะฮะ
ถ้าเป็นที่ทำงานจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ brief ไป1 2 3 4 ทำกลับมา1
อืม
2 3 4บอกว่าเปล่าฉันบีฟ2 4 3 5
อืม
แล้วยืนยันอย่างหนักแน่นว่าฉันไม่ได้บีฟไปแบบนี้
อืม
เอ้า
แบบนี้เหนื่อยเหมือนกันนะ <chuckles>
ใช่
อะฮะ
ถ้าเราจำได้เราก็เหนื่อยว่าเฮ้ยก็บีบมาแบบนี้นี่
อา
ถ้าเรามีหลักฐานแล้วไป defend เขาจะต้องแบบไม่
อา
อ้าว เหนื่อยใจ
อา
ถ้าเราหัวอ่อนมากๆเฮ้ยกูฟังผิดปะวะ
อาๆ
ไม่ธรรมดานะ
อาๆๆใช่ๆๆ
ปั่นอยู่นะ self-doubt เหมือนกัน แล้วเราก็จะแบบอ้าวแล้วเราคู่ควรกับที่นี่ไหมนะ
อืม
เป็นมันส่งผลมาที่ความมั่นใจเลยอะค่ะ
อืมๆ
ที่พยายามเล่าให้ฟังว่าเจอตอนเด็กๆเป็นยังไงเจอตอนโตเป็นยังไงอะคุณจะรู้สึกว่าเขาเล่นกับ self-esteem เราอยู่ ว่าเราพูดถูกไหมอะความจริงของเรามันเป็นยังไง
อืม อืมๆๆเออชอบคำนี้ว่าเขากำลังเล่นกับ self esteem เราอยู่
ใช่ถ้าเราเป็นคนแบบ self-esteem จัดๆคือกูฟังอย่างนี้มากูทำอย่างที่มึงบอกทุกอย่างเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆ อืม
อ่ะมันก็จะไปเป็นอีกเรื่องนึงแต่เราก็จะเหนื่อยใจต้อง
อืม
fight อะคนที่มัน
อือฮึ
มั่วซั่วมันเอาตัวเองเป็นใหญ่
อือๆๆอือฮึ
เราก็จะต้องลาออกอยู่ดี อ่ะแต่ถ้าเราไม่ได้มี self-esteem เยอะขนาดนั้น
อือฮึ
เจอในช่วงที่เป็นเด็ก เราเดาเลยนะว่าอ้าวเอ้ยหรือกูเข้าใจผิดวะ
อืม อืม อือๆๆ
อย่างเงี้ยอันตรายมากเลยอ่ะ
อือ อือฮึ
ในขณะเดียวกันพอเป็นแฟนอ่ะ มันจะมีบุคลิกบางแบบเหมือนกันแหละที่เราหัวอ่อน
อืม
อย่างเช่นคนที่ anxious
อือฮึ
คิดอยู่แล้วว่าไม่ได้คู่ควรจะให้รักขนาดนั้น
อืม
เจออย่างนี้ก็หรือกูจะเงี่ยวไปเองวะ
อา
เข้าล็อก
ใช่เพราะว่า anxious จะเป็นพวกที่ เคยคิดว่าตัวเองผิดในความสัมพันธ์
อยู่แล้ว
เออแบบเฮ้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะฉันนั่นแหละเขาไปมีชู้ ก็ฉันก็น่าจะเป็นคนผิดนั่นแหละ
ฉันไม่ดี
เออ
อะแต่ว่าต้องบอกว่าอยู่ในระดับใต้จิตสำนึกอีกทีนะ
อะฮะ
ไม่ได้รู้ตัวอย่างนั้นนะแต่ว่า เฮ้ยหรือมันเป็นความผิดของเราจริงๆที่ดูแลเขาไม่ดีฉันไม่ดีพอ
ๆอืม อืม
ฉันไม่คู่ควร
อืมเขาเลยต้องไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นสิ
อืม
ฉันมันไม่ดีใช่ไหมฉันไม่ดีพอให้รักใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นคำถามที่เกิดขึ้นได้และยิ่งโดน
อืม
gaslight เยอะๆๆเข้ากลายเป็นแบบว่า อ้าวผู้ชายไม่ผิดเลยกูผิดอยู่คนเดียว
อืม
ก็มีเหมือนกัน
แต่มันเข้าล็อกในความคิดนะเพราะว่าตัวเองคิดแล้วอยู่แล้วว่า ฉันเป็นคนผิด อืม
ยิ่งไปเจอบางคนที่ถ้าเขา avoid อ่ะ
อืม
เขาเป็นกูไม่ผิดอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ยังไงกูก็จะไม่ผิด
อืม
เสือกเป็นคนไม่แบบว่า avoid ที่ gaslight อีกต่างหากคือแบบ
เออๆ
ถนัดโบยอยู่แล้วเงี้ย
เออเฮ้ยแต่จริงๆ
ยิ่งโบยหนัก
avoid นี่มันเหมาะกับ gaslight เพราะมันชอบโยนให้คนอื่น
ลึกๆคือเขาแต่เขาโยนด้วยคนอื่นให้คนอื่นด้วยปมนะเพราะเขาถูกทิ้งเอาไว้เขาแบบว่าไม่ได้รับความรักจากใคร
อา อะฮะ
ดังนั้นความผิดทุกอย่างเป็นความผิดของโลกเขาต้องอยู่ตัวเองด้วยตัวเองให้ได้
อะฮะ อา
ลงล็อก
อืม
avoid เจอ anxious แล้ว avoid ที่เป็นพวก gaslight
อืม
ก็อาจจะเป็นโมเดลของหลายๆคู่ มันก็เลย become toxic relation ทุกรูปแบบ
อือฮึ
พอพวกนี้บางทีเขาไม่ได้อยากเลิกด้วยส่วนมากด้วยค่ะเขาไม่ได้อยากเลิก เขาโบยเพื่อให้ตัวเองไม่ผิด
อืม อืม
จะได้ไม่มาบอกเลิกเขาไง
อืม
ถ้าไม่พอ self-esteem มันตก
อืม
พอเขาหยอดความรักออกมาเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นว่านี่ไง
อืม
ฉันน่ารักเธอ
อา
ก็เป็นแบบ become loop ของ toxic relationship ทุกเต็มรูปแบบแบบว่าผู้หญิงก็โดนตัดทอน self-esteem ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
โดยได้ความรักที่เป็นแบบ เหมือนเศษขนมปังมาจากผู้ชายแล้วก็รู้สึกว่าก็ใช่มั้งเขานี่แหละรักเราเขานี่แหละเข้าใจเราจริงๆเนี่ยเราผิดเราไม่ดีเขายังอยู่
อะฮะ อืม อะฮะเขา อืมเขาพูดถูกด้วยว่าเราผิด
เขาพูด นั่นน่ะสิ
<chuckles>
มันก็มีนะมันมีเยอะด้วยนะคะ
<chuckles> อะฮะ
อยากรู้ไหมว่าในใจของคนที่ gaslight คืออะไร
อา อยากรู้สิ
เขาบอกว่า บางคนนักวิจัยเขาใช้คำว่าหลายคน โตมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยดีค่ะ
อืม
ใช้วิธีนี้ทำให้ตัวเองรอดตอนเด็กๆทำก็บอกไม่ทำ
อา อะฮะ
จับไม่ได้ก็คือไม่ได้
อือฮึ
เพื่อให้ตัวเองรอดจากการถูกตำหนิ
อืม
ถูกตบตี
อืม
คือพ่อแม่เข้มงวดเกินไป
อา
คุยกันไม่ได้
อา
เขาก็ใช้วิธีโกหกหน้าตายให้ตัวเองรอด
ครับ
หรือโบยให้พี่ให้น้อง
อา
ทำมาตลอดจนเป็นนิสัย
อืม
เป็นช่องทางในการหนีโลกของเขา
อืม
ดันมาเจอคนที่ว่าหรือฉันผิดวะพอดี
อา
ลงล็อก
ครับ
กับอีแบบ
แต่น่าสงสารนะแบบนี้เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ตั้งใจอะที่จะเป็นอย่างงี้ถูกไหม
มันเป็นทางรอดที่เขาทำมาค่ะ
เออ
หรือบางคนอะ insecure เว้ย
อืม
พอ insecure ปั๊บ กลัวคนจะไม่รัก
อืม
ก็เลยเป็นคนเจ้าชู้
อืม
พอรู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่พอคนนี้ก็ไม่พออยากจะให้มันมีทางเลือกเยอะๆ
อือฮึ
แล้วถึงเวลาก็มา gaslight เพราะกลัวจะเสียแฟนไป
อืม
ก็มีเหมือนกันกับอีกแบบคือ narcissistic
อืม
ยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองผิด
อืม
กูไม่ผิด
ก็เลยโบ้ยหมดเลย
โบยที่สุดก็โบยเลย
อะฮะ
แต่ทำไมตัวละครพวกนี้ดูเป็นผู้ชายเยอะมากเลย
<chuckles>
ก็ไม่แน่ใจ
เออๆๆ
ผู้ชายผิดพลาดไม่ได้
เออ
อ่อนแอไม่ได้
อา
เป็นฝ่ายยอมไม่ได้
อะฮะ
ในข้างในอะเอาว่า
อืมพี่ว่าผู้ชายมันเหมือนมีความ เขาเรียกอะไรอะต้องรักษาความ pride อะนะเออว่าแบบเออฉันแบบฉันถูกฉันอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจอะค่ะ
อันนี้คือลักษณะที่ผู้ชายมักจะเป็นอะนะ จริงๆอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเขาอย่างยกตัวอย่างอย่างไอ้ตัวละครที่น้องออมพูดขึ้นมาเนาะ
อืม
เออก็รู้สึกว่าถ้ามันขนาดว่าแบบ ตั้งใจแบบทำเพื่อที่จะให้ ผู้หญิงแบบเสียสติไปเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบไซโคแพธประมาณนึงนะหมายถึงว่าพวกที่เป็นแบบ ชอบ
ไม่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นอะ
เออแบบชอบแบบทำให้ชอบเห็นคนอื่นเจ็บปวด อา อันเนี้ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยก็คือแบบฉันรู้ว่า
ถ้าโดยต้นเรื่องที่อ่านมา
เออ
เหมือนโจร
เออๆๆ
อันนั้นคือสุดทางของเรื่องนี้
อะฮะ
คือเอาให้บ้าไปเลย
เออ
เพราะว่า strategy นี้มันถูกเอาไปใช้ในสงครามด้วยนะ
อ้าวเหรอ
พวกนาซีอ่ะ
อืม
ปั่นไงคือทำให้รู้สึกแบบเฮ้ย ที่เห็นนี่จริงหรือเปล่าเลยอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นอาวุธเลยด้วยซ้ำไป
อืม เออ
แล้วก็ในทางการเมืองก็ถูกเอาไปใช้เยอะค่ะมันจะมีหนังสือเรื่อง Gaslight America
เหรอ
Why we love when Trump lied to us
เหรอ
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
โอ้โฮ
แต่คือแบบว่ามันต้องคลิกเข้าไปอ่านต้องเสียเงิน register เลยแบบ ขอโทษจริงทำแต่อยากรู้ <laughs> ว่าพูดเรื่องอะไรวะ
<chuckles>
เพราะทรัมป์ก็ดูเป็นคน gaslight นะ ก็นึกออก
เออโอ้โฮ
สุดทำคือปั่นอะ ปั่นเป็นผักเลยอะ
อืมๆๆ
แต่มันก็จะมีเราเชื่อว่าสเกลที่น่าจะเจอได้บ่อยๆอะคือแค่โบยพ้นไปอะ
อืมๆๆใช่อันนี้เจอได้ในชีวิตประจำวันนะ
ใช่แบบไม่ระวังเองอะ
อืม
ชนทำไมเนี่ยเอ้าเดินไม่ดีอะ
อืมๆๆเออจริงๆมันคือเหมือนเป็นคำว่าโบ้ยเนาะ
มันคือโบยมันคือโบย
เออๆๆ
แต่พอเป็นบ่อยๆเป็นซ้ำๆมันกลายเป็นแบบ
อะฮะ
พูดเรื่องเดิมๆคือถ้าทำกับคนแปลกหน้ามันกลายเป็นเข้าใจได้เว้ย
อาๆๆ
คนเราแม่งต้องแบบเห่าคนแปลกหน้าไว้ก่อนอะไม่ฉันจะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแฟนกันอะมันคือการกรอกรหัสเรื่องนี้ซ้ำๆๆๆให้เขาเข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ย
<chuckles> อะฮะ
โดยไม่ตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมๆๆ
จริงๆอะ มวลๆอะไรเต็มเป็นคนปากหมาพูดไปเรื่อยพูดไม่สนใจคนอื่น
อืม อืม อือฮึ
พอแฟนแบบเฮ้ยทำไมอะก็แบบโอ๊ยคิดมากก็พูดเล่นป่ะ
อืม
ไปไปมาๆผู้หญิงคิดว่าตัวเองคิดมากจริง
อืม
โดยก็ความจริงไอ้นั่นก็ปากหมา
<chuckles>
แค่นั้นเลยก็มีนะคะ
อะฮะ
ออกมาเจอผู้ชายที่พูดกับแฟนตัวเองว่าอ้วน
อืม
นิสัยเสียอีพวกนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไร
อืม
นี่อ้วนอะไรนี่ไม่เคยมีใครมาพูดอย่างนี้ใส่เลย
อืม
แบบทำไมวะ แต่เหมือนพวกนั้นเขาก็เลือกเหยื่อนะ
อา
เขาก็จะเจอแฟนที่ฟังได้เสมอ
อาไม่
เก่งว่ะ
ก็คนที่ฟังไม่ได้เขาก็เลิกไปแล้วไง
อ๋อเลยที่ยังเห็นอยู่คือคนที่ฟังได้
<chuckles>
ก็ผู้หญิงก็แบบเอ้ยหรือกูอ้วนจริงๆวะเอ้า
อา
มันก็ปั่นแหละมันก็ปั่นได้อยู่นะถ้าทำซ้ำๆด้วยความมั่นใจจัดๆ
อา อืม
เขาแนะนำให้คุยกับคนอื่นไหม
ครับ
ไปถามคนอื่นว่าเนี่ยเล่าให้ฟังแบบ A B C D อ่ะสมมติ A กับ B ทะเลาะกันในเรื่องนี้นี้ใครผิดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เพื่อจะดู social voice บ้าง <laughs> ว่าจริงๆกูไม่ผิด
เออ ซึ่งอันนี้สำคัญนะพี่ว่าอย่างไอ้คนแรกอะที่ในละครอะมันเหมือนมันไม่ได้คุยกับใครใครเลยเปล่ามันดูแบบเหมือน
ใช่เพราะว่าคนรอบๆตัวเขาเป็นคนใช้เว้ย
เออ
มันเลยไม่ใช่คนที่จะแบบแล้วมันเป็นหนังเก่าอ่ะมันเป็นยุคแบบมาริลีนมอนโรอะไรพวกนี้นะคือเขาก็จะไม่คุยกับคนใช้ไง
อา อะฮะ
เขาอยู่กับผัว
เออ เพราะฉะนั้นการได้คุยกับคนอื่นผมว่ามันเป็นการ verify ความจริงว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่จริงคืออะไรในมุมมองของคนอื่นบ้างเนาะเออมันก็จะแบบอ๋อโอเค เออโลกมันไม่ได้คิดแบบ คนคนนี้เท่านั้นนะมันมีวิธีคิดแบบอื่นๆอีกอะไรเงี้ย
จริงๆบางคนเขาก็มองว่ากูไม่ผิดนี่หว่า
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ก็คิดว่า หลายๆคนก็ทำอยู่แล้วแหละคือการเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง
อืมๆ
ว่าเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แนะนำให้เล่าให้ครบ
อืม
แล้วก็ ลองมา generate ดูว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้
อือฮึ
คิดว่าสิ่งที่สำคัญมากคืออย่ากลัวที่จะโสดเกินไป
อือฮึ
ให้รู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ไม่มีทางจะดีไปกว่าโสด
อืม
ย้อนแย้งเหมือนกันนะรายการเราอะอยากให้โสดให้เป็นจะได้มีแฟนได้
<chuckles>
ให้คนโสดไม่เป็นมีแฟนไม่ได้
อะฮะ
ต้องโสดได้ต้องโสดได้ต้องอยากโสด
เออใช่แล้วก็อย่าลืมว่า จริงๆการที่เรารู้ว่าตัวเองเป็นแบบ เป็น personality แบบไหนอะเนาะแบบเช่น attachment style เราเป็นแบบ anxious อย่างเงี้ย ก็เราจะได้รู้ตัวว่าเฮ้ย
จงรู้ว่าเธอจะโทษตัวเองอยู่แล้ว
เออ อามันจะแบบ
อ่ะมันรู้ไว้เพื่อบวกลบเพื่อหักลบว่า
เราจะ อะฮะ
อะไรยังไง
เออจะได้แบบไวว่าอ๋อโอเคเออเราจะมักจะอ่อนไหวกับคำพูดเหล่านี้แล้วก็อาจจะแบบ ครั้งต่อไปเราจะ
โอนอ่อนไปโดยที่เราไม่ได้ผิดจริง
อืม
ขอให้ไป search เลยค่ะ attachment style นะคะแล้วก็ทำ quiz ดูว่าเราเป็นแบบไหนเนาะรู้ไว้บ้างก็ยังดี
ครับ ครับ
ให้แฟนทำด้วยก็ดีจะได้รู้ว่ามัน type ไหน
<chuckles> ครับ
ถ้า anxious ทั้งคู่ก็อ่ะจะได้รู้ว่าระวังใจกันหน่อย
อะฮะ
ใจบางทั้งคู่พูดแล้วจะรู้สึกแย่กันนะคะหรือว่าอีกฝั่งติดไปทาง
อะฮะ
avoid นิดนึงก็จะได้รู้ว่ามันชอบโบย
อาๆๆ
ก็จะได้ว่าแบบยูโบยแล้วนะ
<chuckles> อะฮะ
อย่างที่เราได้พูดเสมอมาว่าขั้นตอนแรกของการแก้ปัญหาคือรู้ก่อนว่ามีปัญหา
ใช่
ยังไงเรื่องไหนเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเจอคน gaslight ที่ไหนก็ตาม
<chuckles>
สู้ทุกคน อย่าไปยอม
<chuckles>
<laughs> ก็ไม่แปลกใจที่ทำไมดิฉันไม่เคยเจอคน gaslight
โอเคเยี่ยมมาก
เพราะว่าดิฉัน gaslight กลับ
<chuckles>
ใช่ว่าปากหมาเองว่า
<chuckles>
หุย ไม่ได้สู้เป็นคนที่แบบ
อืม
action เท่ากับ reaction ป่ะ
อืมๆๆ
อยู่ดีๆใครจะมาอ่อนไหวไม่ได้นั่งเฉยร้องไห้นะเว้ยไม่ได้บ้า
<chuckles>
พูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
<chuckles>
ต่อมเข้าสังคมมีปัญหาเหรอ พูดดีๆไม่ได้ต้องด่าก่อนฮะเป็นไร คิดว่าด่าได้คนเดียวไง
<chuckles>
เฮ้ยคำนี้เป็นคำที่เราพูดบ่อยมาก
เหรอ
คิดว่ามีปากคนเดียวไง
<chuckles>
อยากฟังปะ แต่ <laughs> ฉันก็จะไม่เจอคนอย่างนี้ไงเขาก็จะหนีฉันไง
อา อะฮะ
ดังนั้นก็ ฉันก็สู้คนคือหมายถึงว่า
อา
ก็ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้อาจจะโดนสังคมสั่งสมในรูปแบบหนึ่งแต่ว่า อยากให้ stand for ความจริงในฝั่งตัวเองอ่ะ
อือๆๆ
มันสำคัญมากนะไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะเว้ย
อืม
มันคือเรื่องที่ทางของเราในที่ทำงาน
อืม
จุดยืนทางการเมือง
อืม
ใดๆคือไม่ต้องไปบวกกับเขาหรอกแต่แบบถ้าเขาเริ่มจะล้ำเส้น
อืม
พูดแรงๆเนี่ย
อือฮึ
อยากบอกทุกคนว่าการทำอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องอำนาจ
อืม
ถ้าเขาทำได้เขาจะทำเรื่อยๆอะไรก็ตามอะโจรข่มขืนคนทำร้ายอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาบอกให้ตะโกนกลับเลยนะเว้ย
อืม
ถ้าไม่กลัวอีกฝั่งจะเฮ้ย จะชะงักที่จะลงมือ
อืม อือฮึ
บางทีมันเหมือนแบบ นักเรียนเขาจะพูดกันเหมือนแบบว่าออกแรงครั้งเดียวให้ไม่ต้องออกแรงอีกเลยอ่ะ
อา
คือทำให้มันรู้อ่ะ
อะฮะ
ก็จริงๆ that's why มาเฟียใช้ความรุนแรงแหละเพราะมันรุนแรงกันทุกคนไง
เออๆๆอะฮะ
เขาจะไปหน่อมแนมมันก็ไม่ได้แล้วความรุนแรงมันก็มีหลายรูปแบบ
อืม อืม
การพูดให้อีกฝั่งรู้สึกเป็นคนไม่ดีอ่ะมันก็รุนแรงพอกับทุบตีนั่นแหละนะเราคิดว่าก็ต้อง
อือฮึ
stand for ตัวเองอะค่ะ
ครับ
ไม่มีใครปกป้องเราได้ตลอดเนาะ
ก็ขอให้ยืนหยัดในความถูกต้องของตัวเองเนาะ
ใช่อย่างน้อยก็จะได้รู้ความจริงจริงๆถ้า ต่อให้อีกฝั่งเขาไม่ตั้งใจจะ gaslight ก็จะได้หาความจริงจริงๆไม่ใช่ปล่อยเขาพูดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
สู้เขา
ครับผม
สู้ใครก็ไม่รู้ล่ะนะกลับมาพบกันใหม่
<chuckles>
EP ถัดไปค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ